สวัสดีครับ อยู่กับช่องหมากรุกไทย YNJ นะครับผมกับผมโยนะจ๊ะครับ สำหรับกระดานในวันนี้ครับผมผู้เล่นฝั่งสีขาวครับใช้ม้าเทียมมาตรฐานครับส่วนผู้เล่นฝั่งสีแดงใช้ม้าเทียมเม็ดซ้ายเป็นอย่างไรเชิญรับชมครับ สีขาวนะครับผมแปรขบวนหมากเป็นม้าเทียมโคนขุนพลนะครับ ส่วนผู้เล่นฝั่งสีแดงนะครับผมก็ปูสามเบี้ยนะครับและขยับเรือมาเตรียมที่จะทะลวงหน้าขุน แต่ผู้เล่นฝั่งสีแดงยังไม่ลงมือนะครับกลับมาบุกทางปีกซ้ายก่อนหนึ่งจังหวะ ผู้เล่นฝั่งสีขาวเลยทำการกินเข้าไปนะครับทำให้คลองซ้ายสุดเปิด สีขาวครับผมจึงทิ่มเบี้ยเข้ามาอีกหนึ่งตัวครับสีแดงกินกลับเข้าไปทำให้สีขาวกินตอบและยึดคลองได้2คลอง แต่คลองของสีแดงนะครับผม2คลองที่ได้มานะอาจจะมีประโยชน์ไม่เท่ากับสีขาวที่กำลังขุดคลองใหม่อยู่ ซึ่งตรงนี้ครับผมเห็นได้ชัดว่าผู้เล่นฝั่งสีขาวนะครับพยายามดึงตัวหมากออกจากหน้าขุนของสีแดงครับ คราวนี้ครับผมสีแดงเลยเริ่มกินทำลายหน้าขุนของสีขาวก่อนนะครับ และสีขาวก็สามารถทำเกมได้สวยกว่านะครับผมโดยการเปิดรุกแล้วก็จับกินม้านะครับ ได้กินม้าฟรีไป แต่สีแดงครับศอกกลับสวยกว่าครับผมเอาม้าไปกินโคนแถมรุกคาดเรือครับ ตานี้สีแดงแลกเรือกับม้านะครับ สีแดงครับเริ่มบีบพื้นที่ขุนสีขาวที่อยู่อย่างโดดเดี่ยวนะครับ นอกจากนั้นครับสีขาวพยายามเอาม้ามาไล่จับกินเรือครับแต่กลายเป็นว่าเหมือนบีบให้เรือเข้าไปทำเกมบุก และตรงนี้ครับผมเป็นอีกสเต็ปหนึ่งของสีแดงนะครับที่ดูน่าสนใจมาก เป็นการลุกเข้าไปนะครับผมเพื่อที่หาจังหวะหนีเรือได้อย่างสวยเลย สีขาวครับผมก็พยายามโต้ตอบกลับเช่นกันนะครับโดยการเอาม้ามากินโคนนะครับ สีแดงก็ใช้เบี้ยกิน คราวนี้เชิญดูครับผมว่าสีแดงจะจบด้วยลูกไหนครับ และตานี้ครับผมสีแดงนะครับเดินมาจับโคนแบบนี้ ซึ่งเป็นตากดนะครับซึ่งสีขาวกินไม่ได้ ทำให้สีแดงนะครับได้เปรียบในจังหวะนี้และรีบชิงจบเกมไป ครับ และสีแดงก็ทำการลุกจนด้วยภาพนี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ